สวัสดีครับพบกับมือเก่าฟิชชิ่งครับผมวันนี้พาพี่ๆนานาและเพื่อนๆทุกๆท่านนะฮะมาที่หมาย เอ่อ คลอง คลองอะไรวะ
ห้องสิบสองสิบสาม
จะเรียกว่าคลองสิบสองแล้วกันนะครับผมประมาณคลองสิบสองฮะนั้นเป็นประตูประตูน้ำของคลองสิบสองนะครับ ก็เมื่อเช้า ขับรถไปที่คลองสิบสามเนี่ยน้ำน้ำขุ่นมากครับ ไม่น่าจะมีตัวแล้วน้ำก็ไหลเบามาก ตรงนี้ก็ไม่เคยมาตกเหมือนกันครับเป็นหมายคลองสิบสองก่อนประตูน้ำคลองสิบสองนิดนึงครับเป็นประตูน้ำใกล้ๆนะฮะ ก็วันนี้ลงทั้งหมดหกคันนะครับผมลองดูครับเพราะว่าน้ำ ตอนที่ผมมาเมื่อกี้ประมาณห้านาทีเนี่ยน้ำมันเหมือนกับมันไม่ไหลแต่ตอนนี้มันเหมือนกับมันไหลเบาเบามากครับ ก็ไม่รู้จะมีแต้มมีตัวเปล่านะครับวันนี้เป็นหมายที่ไม่เคยมาโควิดครับผมโควิดสิบเก้าครับพี่ๆนานาที่ออกหมายหรือ ไปไหนมาไหนก็ใส่แมสป้องกันตัวไว้ก่อนนะครับเว้นระยะห่างกันทุกๆท่านนะฮะเป็นห่วงด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากมือเก่าฟิชชิ่งนะครับผม ก็รักษาสุขภาพทุกๆคนนะครับผมช่วงนี้ครับ โอเคฮะเดี๋ยวรอติดตามผลงานว่า ลงคันเล็กสี่คันเจ็ดฟุตอ่าปลาปลากินเบาๆมันมันเหมือนปลาตะเพียนมาต่อนะเมื่อกี้ก็ได้แต้มหนึ่งเพิ่งลงคันได้ประมาณสัก สิบนาทีนะฮะประมาณสิบนาทีตอนนี้อ่าตอนนี้เป็นเวลา เดี๋ยวนะแป๊บนึง ตอนนี้เป็นเวลาสิบเอ็ดโมง สี่สิบห้านาทีนะครับพี่ๆนะนะ โอเคฮะเดี๋ยวรอติดตามผลงานว่าเริ่มลงคันสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาทีจะมีแต้มสวยๆหรือจะแห้วหรือเปล่านะฮะเพราะหมายนี้เป็นหมาย หมายไม่เคยมาตกเลยครับผมแล้วก็เมื่อเช้ามาจากคลอง คลองสองคลองสามคลองสี่ไม่มีนานาตกเลยฮะน้ำเสียหมดนะฮะตอนนี้คลองรังสิตน้ำเสียมากครับผมปลาไม่ไม่ค่อยมีนานาตกเลยครับผมโอเคเดี๋ยวรอติดตามผลงานต่อไปครับ ไอ้นี่แต้มสองครับผมเมื่อกี้แต้มแรกเล็กกว่านี้ครับนี่แต้มสองก็ยังโอเคเอาปลาส้มครับ ไซส์ไม่ใหญ่ โอเคครับ ใส่ถังไว้ก่อน ก็นี่นะครับหมายที่ผมตกนะครับเป็นหมายระหว่างคลองสิบสองกับคลองสิบสามนะฮะ ไปทางนี้ก็ไปนิดเดียวก็ถึงสะพานคลองสิบสามแล้วครับ นี่เป็นประตูน้ำคลองสิบสองนะฮะ ตอนนี้อากาศดูนะครับข้างหน้าผมนี่ครับ ลงคันไปได้สักสิบนาทีโอ้โหมืดตึ๊บมาเลย ช่วงนี้พายุเข้านะฮะ ก็ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าเพราะว่า กรมอุตุบอกว่าจะตกวันที่ ยี่สิบหกถึงวันที่สามสิบของเดือนเมษายนนะฮะ ผมมาตกวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดป่ะ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะยี่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม อากาศมืดครึ้มมาแล้วครับผม เนี่ย เมื่อกี้มาน้ำยังไม่ไหลต้องเริ่มเบาฮะเริ่มไหลเบาๆแล้วก็ยังพอมีหวังให้ถ้าน้ำไหลนะ ถ้าน้ำไม่ไหลเนี่ย ไม่รู้เป็นไงฮะปลาไม่ไม่ค่อยจะกินนะครับ ก็มีคันเล็ก ห้าฟุตสี่คันนะครับผมแล้วก็คันเจ็ดฟุตสองคันท่านลงไปหกคันพอครับวันนี้ โอเคครับยังไงเราติดตามผลงานต่อไปนะครับ
ถ่ายอยู่มั้ง ไม่เป็นไร
โอ้มีแต่แต้มขนาดนี้ครับตะเพียนแต้มสามครับ
ได้กับข้าวอยู่
อ่าครับตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงสิบเจ็ดนาทีนะครับ บรรยากาศฟ้าครึ้มฝนก็ยังยังสู้ได้นะแต่นี่ <laughs> พัดตกมาเป็นแนวเลยครับผมลมมันพัดจากฝั่งไอ้ตรงประตูน้ำฮะพัดเข้ามาทางที่เราตกพอดีครับ ก็บังเอิญผมก็เจอน้ากล้องนะฮะนัดน้ากล้องไว้แต่ ไม่รู้น้ากล้องเขาจะ ถ่ายคลิปหรือเปล่านี่ครับน้ากล้องครับผม
ผมสวัสดีครับ
ช่องอะไรครับน้ากล้อง
ไทยแลนด์ฟิชชิ่งครับผม
โอเคฝากติดตามช่อง Thailand Fishing ด้วยนะครับผม พี่เปิ้ลครับกำลังโนเนียทำอะไร <laughs> โอเคครับ ก็ไม่รู้จะได้ตกป่ะครับเนี่ย รอรอก่อนฮะรอมันถึงแล้วก็ เผื่อจะได้สักคลิปครับไม่ได้ลงคลิปนานแล้วครับผม โอเคฮะเดี๋ยวรอติดตามให้ผักตบมันพัดไปทางฝั่งนี้ก่อนครับ ลงมาคันไม่ได้ฮะเก็บคันขึ้นมาก่อน โอเคฮะเดี๋ยวเราติดตามผลงานต่อไปครับผม แย่เลยครับ
กระโดดตรงนี้เลย
เนี่ยครับ รอแล้วรอเล่าครับก็ยังมันมามันมาจากฝั่งนู้นนะฮะ ไม่น่าจะนานเท่าไหร่รอไปก่อนครับ ลงไม่ได้ครับผม ยาวเลยครับ เนี่ยนะอุปสรรค ว่าจะเปลี่ยนหมายก็ขี้เกียจแล้วครับลงตรงนี้ก็อยากจะลงไปแล้วครับผม เอานะรอติดตามผลงานก่อนนะนะ อีกไม่นานก็น่าจะลงคันได้ครับ กอข้างหน้ากอใหญ่กอนี้ไปก็น่าจะหมดแล้วครับผม โอเคครับ อ่าตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงห้าสิบแปดนาทีแล้วนะครับ ลงคันได้แล้วครับ นู่นผักตบ ไปหมดแล้วครับผม พัดไปฝั่งนู้นแล้วครับนู่นผักตบนะฮะ ก็เริ่มลงคันใหม่ก็เกือบบ่ายโมงแล้วครับผม ปลาเราได้ขึ้นมาก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะฮะอาจจะมีเพิ่มขึ้นมาสองสามแต้มนะฮะ อ่ะเราติดตามผลงานต่อไปครับว่าจะมีไซส์ดีๆไหมแต่ส่วนมากจะเป็นตะเพียนครับผมที่ได้ขึ้นมานะฮะ ไม่มีปลานิลเลยครับ โอเคครับผม อืมฝั่งนี้ฝั่งนู้น ฝนตกครับฟ้าร้องฮึมฮึมฮึมอยู่ครับ น่าจะไปทางรังสิตนะฮะตรงไปนะไปทางรังสิตนะครับ ที่นี้ผมชี้นะ ฟ้าร้องเมื่อกี้มันมืดมาทางด้านหน้าผมเนี่ย ตอนนี้เริ่มสว่างแล้วครับแต่ฝั่งรังสิตนี่มืดตึ๊บเสียงฟ้าร้องเลยครับ ก็ขออย่าให้ตกเลยนะครับผม เราติดตามผลงานต่อไปครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปปลากินแล้วครับมีแต่ถ่ายคลิปบรรยากาศอย่างเดียวฮะช่วงนี้ โอเคครับผม อ้าวนักกล้องโชว์หน่อย
ตะเพียน
อ่านี่เป็นไงครับ
เพียนครับผม
นักกล้อง แต้มที่สวยแกนักกล้องมาให้ผมหลายแต้มแล้วเนี่ย นะของผมยังไม่มีเลยฮะ
เพียน
เหยื่อคนละสูตรนะฮะ สูตรแกกินกระจายสูตรผมตีแล้วนอนครับ
เอาใส่กระชังเลย
อ๋อ เละตุ้มเป๊ะ คันนักกล้องฮะคันนักกล้องไม่ใช่คันผมนะครับ
โยนไม่ให้
ไอ้น้องเนี่ยเป็นที่
จมน้ำเลยกด
ที่ หายเข้าไปลงไปยึดบุ๊บเลย อ้าวได้ปลานิลแล้ว
โอ้โห
โอ้โหจนได้ครับ ปลานิล size mini เลยครับ ไซส์เล็กมากครับสองนิ้วสองนิ้ว ก็ถือว่ายังมีปลานิลอยู่ครับ โอเคครับผม ตรงนี้ฟ้าตรงนี้ แต้มครับแต้มครับ ตะเพียนครับผมไซส์ปลาส้มครับทำปลาส้มครับ โอ้โห
โอ้โห สั่นใหญ่เลย อืม
ขึ้นยากหน่อยครับหมายตะเพียนนี่ครับผม เนี่ยครับ เอ่อ ผักตบเริ่มกลับคืนมาแล้วครับตอนนี้ ดูครับมาเป็นทางเลยครับถ้ามาถึงข้างหน้าเรานี่ก็ จบเหตุเลยครับผม จบเกมเลยครับถ้ามาถึงเนี่ย มันจะไปติดอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ อ่านักกล้องได้แต้มหนึ่งนะครับนั่น อ่าตะเพียนไซส์สวยครับ
สวยสวย
ของนักกล้องครับผม เนี่ยครับถ้ามันมาถึงข้างหน้าเราก็เรียบร้อยเลยครับ ก็ได้มาเรื่อยๆฮะบางช็อตไม่ได้ถ่ายคลิปให้นะน้าดูนะฮะ ได้แต่ปลาขึ้นมาก็ของน้าแต้เอ้ยของน้ากล้องก็ค่อนข้างจะได้เยอะอยู่ ไซส์ไซส์สวยอยู่ครับของน้ากล้อง เนี่ยฮะประมาณนี้ ก็ให้มันมาช้าๆหน่อยแล้วครับผมมาถึงข้างหน้านี้ก็ลงคันไม่ได้แน่นอนครับ โอเคเดี๋ยวเราติดตามผลงานต่อไปอีกสักพักครับผม นี่ครับ ผ่านไปสิบนาทีครับ ดูครับหางมันอยู่ตรงนู้นครับถ้าไอ้ตรงหางมันหมดก็ไม่น่าจะมีแล้วแหละ มันก็จะพัดลอยไปเรื่อยๆไปอยู่ตรงไอ้ประตูน้ำฝั่งนู้นนะฮะเห็นไหมฮะ ถ้าอยู่ตรงนั้นก็จะออยู่ตรงนั้นฮะไปไหนไม่ได้แล้วครับเพราะว่าประตูน้ำเขาน่าจะเปิดเบาๆครับผมน้ำไหลเบามากครับ ตอนนี้ก็ลงคันไม่ได้นะ ตอนนี้ก็ลงคันไม่ได้นะครับ นั่งดูผักตบไหลไปเรื่อยครับผมตอนนี้ บ่ายสองโมงสิบนาทีนะครับตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงสิบนาทีนะครับ นี่แหละครับอุปสรรคของนักตกปลาหมายธรรมชาติก็อย่างนี้แหละครับเดี๋ยวฝนฟ้าบ้างครับช่วงนี้หน้าฝน แล้วก็โควิดนะฮะรักษาสุขสุขภาพนะฮะป้องกันไว้โดยการใส่แมสนะครับผมเว้นระยะห่างกันด้วยนะครับนะนะ ด้วยความห่วงใยจากช่องมือเก่าฟิชชิ่งครับผม เอาครับตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ ก็เริ่มลงคันได้เพิ่มอีกแล้วครับ เดี๋ยวลงคันต่อติดตามผลงานต่อไปครับนะนะจะได้มีแต้มเพิ่มป่ะนะครับ
มาต้นนู้น บ้านเราเนี่ย ต้มได้ไง กินเก็บกันของเจ้าของบ้านเจ้าของพอจะก็เจ้าของบ้านบอกว่าเก็บเกิดด้วยนะ อยากกิน อยากเก็บกัน ไม่มีไม้สอยฮะ เอาอะไรจะไวขนาดนั้น
อ้าวตะเกียบมีแต้มนะครับ เปลี่ยนครับผม
เออไวไว
อ้าวครับนะนะหลังจากผักตกไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ครับอยู่ตรงหน้านะครับ ฝนลงเม็ดแล้วครับ โอ้ อุปสรรควันนี้ มันอะไรกันเนี่ย เมื่อกี้ลงไปปุ๊บได้ปลาตะเพียนไซส์สวยอยู่ครับแล้วก็ฝนตกต่อ อ่าคันนี้กินแล้วคันนี้กินแล้วเนี่ย เบาๆเนี่ย นี่กลางสายฝนเลยเอ้า ฝนตกแล้วถ้าตกแรงก็คง ต้องลีแล้วครับนะนะ เพราะหมายลงไปข้างล่างนี้ถ้าฝนตกลงไม่ได้เลยครับเนี่ยเป็นดินโคลนให้เป็นดินเลนฮะข้างหน้าครับเนี่ย กระชังอยู่ข้างล่างนะครับ ขอภาวนาให้ไม่อย่าตกแรงแล้วกันครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูแต้มก่อนแล้วกันครับผม แต้มรวมครับแต้มรวม
ตอนนี้ผมก็ ขอปิดคลิปแล้วครับผม มาแล้วครับ จากตกที่รอดักมาเมื่อกี้ครับรอดักตก รอดัก นะครับ
โอ้เป็นปลาตะเพียนล้วนๆนะ <laughs> ได้ไม่เยอะไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตายไปแล้วครับ นี่ครับ น่าจะประมาณสักยี่สิบแต้มได้ครับ
แต้มรวมแต้มรวมเออ
ก็เป็นเป็นปลารวมผมกับนักกล้องด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยว นี่พี่เพิ่ง
ครับผม หาที่ให้สองคน
นี่ครับ
วันนี้ไม่ได้เลยครับ
มันอุปสรรคมันเยอะฮะไม่ใช่ว่า
ใช่ใช่
ถ้าไม่มีฝนตกไม่มีผักพัดไปพัดมาก็น่าจะได้เยอะอยู่กว่านี้นะฮะ
ได้ได้
ก็กับข้าวครับเดี๋ยวให้ประตูไปทำปลาส้มครับ
ได้งั้นไปคุยกันประตูนะ
ใส่นี้ก่อน
ทำกับข้าววะ โอเคครับผม
ใส่
จะเอาลงไหมหรือจะใส่ถังไว้เลยใส่ถัง
ใส่นี่เลยใส่นี่เลย
ก็ ขอปิดคลิปด้วย
นี่ใส่ถังไว้เลยครับ
โคตรสวย
อืมจะได้ปิดคลิปไปแค่นี้
ก็ขออภัยในเสียงพูดด้วยนะครับเพราะว่าใส่แมส เสียงอาจจะไม่หล่อเหลาเหมือนเสียงเดิมนะครับผม ผมไม่ว่ากันนะฮะตอนนี้ น่าจะ พี่เปิ้ลกี่โมงฮะเนี่ย
ไปสองสี่สิบ
ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงสี่สิบนาที ตกจริงๆจังๆผมว่าไม่กี่ชั่วโมงแล้วครับเพราะว่าอุปสรรคเยอะเมื่อเช้าก็รอให้ผัดพัดไปฝั่งนี้ พอตอนบ่ายก็รอให้พัดไปฝั่งนี้ก็ฝนก็มาตกอีก ก็คงดูแล้วไม่น่าจะไม่น่าจะเบาฮะน่าจะเริ่มแรงแล้วครับ ก็เหมือนเดิมครับพี่ๆนะนะที่เข้ามารับชมช่องมือเก่าฟิชชิ่งนะฮะยังไงรบกวนกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามให้หน่อยนะครับเป็นไปได้ให้กดกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้งนะฮะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะฮะ จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับผม ก็ฝากฝากช่องของน้ากล้อง Thailand Fishing ไว้ด้วยนะครับผม
ครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ช่วงนี้อาจจะออกหมายบ่อยกับผมด้วยนะฮะช่วงนี้อาจจะเป็นคลิปต่อไปก็อาจจะไปกับน้ากล้องต่อนะฮะอาจจะเป็นไปแถวบางเลนหรือไปแถวนครปฐมหรือยังไงก็รอติดตามผลงานของทั้งสองช่องต่อไปนะฮะ Thailand Fishing นะฮะฝากไว้ด้วยครับผมโอเคฮะมีโอกาสหน้าเดี๋ยวไง นำเสนอผลงานดีๆมาใหม่ครับผมวันนี้ขอกราบลาแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวมันแรงมาจะไม่ทัน
นี่ครับ
เฮ้ยบอกกลับสี่โมง
ว่าจะกลับสี่โมงไม่อยู่แล้วนักกองเก็บคันแล้วครับ
อยู่ไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว
<laughs>
เอาขาขึ้นนู่นนู่นคันของกล้องอีกอันหนึ่งได้น่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะก็ประมาณนี้ครับโอ้ฝนเริ่มแรงแล้วโอเคครับผม ประมาณนี้ครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ เอาครับตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะฮะ ปลารวมนะครับผม วันนี้ อุปสรรคเยอะฮะในปลาไม่มากเท่าไหร่ยี่สิบสามแต้มนะทั้งหมด นะฮะประมาณนี้ครับผม มาถึงบ้านสามโมงกว่าอยู่เลยนะครับฝนก็ยังตกอยู่ฮะ ฝนก็ยังตกอยู่ครับแต่ไม่ถึงว่าแรงเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ฮะวันนี้ ฟ้าฝนไม่เป็นใจนะครับผม รับชมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ นะฮะเป็นไปได้ให้กดกระดิ่ง เพื่อคลิปใหม่ๆของผมทำออกมาจะได้รับชมก่อนใครนะฮะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม